5 ราศีดวงชะตาดีขึ้น เตรียมรับข่าวดี สมหวังทั้งการเงินและความรัก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ5 ราศีดวงชะตาดีขึ้น เตรียมรับข่าวดี สมหวังทั้งการเงินและความรัก ดวงการงานดี ความรักดี มาพร้อมโชคลาภแบบจัดหนักจัดเต็ม เล่นใหญ่ไม่มีกัก ได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก หลังจากที่คุณเจอปัญหาและอุปสรรคมา ปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายลง ในส่วนของความรักนั้นจะได้คู่หมายดั่งใจหวัง ใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะได้สละโสด ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ ในเรื่องของความรัก มีโอกาสพบรักกับคนโรแมนติก มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอรักใหม่ที่ถูกใจ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ปังรอบด้าน ทั้งความรักและการเงิน ถือว่าดีควบคู่กันไป ถือว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณ ความสัมพันธ์กำลังไปได้ดี ความรักหวานชื่น จนหลายๆคนอิจฉา มีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อน หรือใช้มีเวลาดีๆร่วมกัน คนรักขี้อ้อน ขี้เอาใจ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง และใช้เงินเก่งเช่นกัน การเงินไม่ติดขัด สามารถบริหารหมุนเวียนได้ตลอดเวลา ในส่วนของความรัก ในช่วงนี้มีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณกลับมาชุ่มชื่นอีกครั้ง เตรียมสละโสดได้เลย ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์สามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย ในเรื่องของความรักนั้น จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณกลับมาสดใส เป็นคนที่คุณชื่นชอบ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี เคล็ดลับการตักบาตรเสริมดวงชะตารุ่งเรือง การทำบุญตักบาตรเป็นอะไรที่เบสิกมากๆ บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสได้ตักบาตรสักครั้ง ด้วยความตั้งใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างแน่นอน โดยตอนที่ตักบาตรจะมีเคล็ดลับคือการตักบาตรให้ตรงกับวันเกิด เช่น คนเกิดวันอาทิตย์ให้ตักบาตรวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ให้ตักบาตรวันจันทร์ เป็นต้น และถ้าจะให้ดีมากควรตักบาตรเป็นจำนวนคี่ เช่น 1 3 5 7 9 ครั้ง แบบนี้จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ตอนอธิษฐาน หากมีความตั้งใจที่แท้จริง มีสมาธิที่มั่นคง จิตใจแน่วแน่ บอกเลยว่าการทำบุญตักบาตรนี้จะส่งผลอานิสงส์ให้คุณอย่างเต็มที่ไม่มีลิมิตแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ